สวัสดีครับ สวัสดีผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งทุกๆคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ลง เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะมาบอกในเรื่องของเมื่อวานนะครับเมื่อวาน อาจจะมาบอกซ่าก็มูกับบ่เป็นหยังครับ ผู้ใดได้เบิ่งจากช่องอื่นแล้วก็บ่เป็นหยังถ้าคำว่าเบิ่งช่องนี้อีกก็แห้งดีครับก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับ พี่น้อง โอเคครับ ก็คือก็อยากมาเว้าในส่วนของที่ผมอยากจะเว้าอะเนาะนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ลูกสาวมีงานกับบอสโจนะครับ เป็นงานคู่พ่อลูกนะครับ เป็นงานถ่ายรายการ รายการอะไรนะครับ ก็คือรายการตีสิบนะครับ รายการตีสิบซึ่งรายการนี้ลูกสาวเพิ่งจะเคยได้ออกครั้งแรกนะครับ
Wow.
ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกที่ลูกลูกสาวกับบอสโจเคยออกสำหรับรายการนี้นะครับ ที่เขาเชิญไป กับบ่รู้ว่าปีที่แล้วเขาได้เชิญไปบ่หรือว่าบอสโจหรือเขาเชิญมา แล้วกับบอสโจบ่ว่างหรือเปล่าอันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับเหมือน สำหรับปีนี้เนี่ยนะครับ รายการที่ลูกสาวเป็นรายการทีวีเนี่ยนอกจากหมอลำไอดอลแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งลูกสาวถ่ายไปแล้วเด้พี่น้อง รายการมีผู้ใดจำได้บ่นะครับก่อนที่จะถ่ายตีสิบลูกสาวได้ไปเข้ารายการรายการหนึ่งก็คือรายการ ซุปเปอร์เทนพี่น้อง นะครับรายการซุปเปอร์เทนลูกสาวถ่ายไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้นะครับเห็นเป็นเงียบๆยังไม่ได้แจ้งว่าจะออกอากาศวันไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามครับสำหรับรายการซุปเปอร์เทนเนาะนะครับส่วนหมอลำไอดอลเขาเห็นอยู่ตามหน้าซื้อหน้า เฟซบุ๊ก ต่างๆบ่อยอยู่แล้วแหละครับเขาน่าจะรู้แล้วว่ามันจะออกอากาศเมื่อใดเมื่อใดนะครับ ส่วนซุปเปอร์เทนก็ต้องรอติดตามครับรอติดตามทั้งทั้งเพจทั้งเพจของทางรายการนะครับ ว่าจะออกอากาศวันไหนแล้วก็ ล่าสุด นะครับเมื่อวานนะครับก็คือไปถ่ายรายการตีสิบเนาะกับพ่อลูกเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็แต่งสุดซะ สวยเลยครับลูกสาวมื้อนี้นะครับอ่าวันมื้อนี้เมื่อวานนะครับ ลูกสาวก็แต่งชุดสวยมากนะครับน่ารักมากนะครับ ชุดสีชมพูนะครับเออชุดคู่เลยคู่พ่อลูกนะครับบอสโจก็ชุดสีชมพูนะครับ
Wow.
จากภาพที่เห็นเพิ่นถ่ายมาเนาะบอสโจเพิ่นเอามาลงกะ มันเบิ่งแล้วมันก็น่ารักพี่น้อง ดูแล้วน่ารักทั้งพ่อทั้งลูกเลย นะครับ บรรยากาศดูแล้วอบอุ่น นะครับอบอุ่นพ่อลูกเพิ่นออกงานคู่กันยามได้ผมก็เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย ชอบใจอย่างแน่นอนนะครับ เวลาพอเพิ่นอยู่น้ำลูกนะครับ หรือลูกอยู่น้ำพอ นะครับ มันมันดูแล้วมัน มันน่าติดตามมันเป็นตะเบิงพี่น้อง นะครับ ถ้าเบิงอุ๋งอิ๋งคนเดียวก็สิอีกแบบหนึ่งถ้าเบิงบอสโจคนเดียวก็สิอีกแบบหนึ่งแต่พอ บอสโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่อกับลูกเขามาอยู่น้ำกัน หรือมาพ่อกันเนี่ย อ่าออกงานคู่กันเนี่ยมันสิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอีกเด้พี่น้อง แม่นบ่ครับมีผู้ใดคิดกับผมบ่ นะครับเพราะฉะนั้น พ่อเอกไทยอุ๋งอิ๋งกับปกติครับก็เป็นปกติมันก็เป็น คอนเทนต์ทางพ่อเอกกับอุ๋งอิ๋งเนาะมันก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง เบิ่งบอสโจเปล่าๆบ่มีอุ๋งอิ๋งมีแต่บอสโจเนี่ยก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง นะครับ แต่พอพอกับลูก มาออกงานคู่กันหรือออกคลิปพร้อมกันเนี่ย มันก็สิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่น่าติดตามที่สุดในบรรดาที่ผมเว้ามาเนี่ย คือคอนเทนต์ที่มีพ่อกับลูกคู่กันน่าดูที่สุดสำหรับผมนะ นะครับสำหรับผมมันเป็นอะไรที่ดูแล้วน่ารักแล้วอบอุ่นเวลาพ่อลูกอยู่ด้วยกันมันดูแล้วมีความสุขครับ นะ มันไม่แปลกที่ทุกครั้งเวลาบอสโจกับอุ๋งอิ๋งทำคลิปอะไรออกมาแล้วมันจะปังแล้วติดมาแรงแล้ว วิวมันสูงครับเพราะคนเขาชอบดู เวลาพ่อกับลูกเขาอยู่ในคลิปคู่กันเลย นะครับบ่ว่าสิไปออกรายการอีหยังก็แล้วแต่นะครับสังเกตเบิ่งเลยครับยอดวิวปัง ทุกรายการไล่มาตั้งแต่รายการนี้คุยแซบโชว์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ยอดก็เป็นล้านครับติดมาแรงครับ นะมีรายการอีหยังอีกซุปเปอร์มัม นะครับรายการซุปเปอร์มัมกับ พุ่งครับ นะรายการรายการอีหยังโต๊ะหนูแหม่ม นะครับ กับพุ่งคือกันครับเป็นล้านอีกคือกันครับนะสิบ่ให้รายการเขามาติดต่อได้ไงพี่น้อง นะครับ ผู้ใดก็อยากให้ไปรายการครับเพราะว่าไปรายการไหนคือปังทุกรายการครับไปหมอลำไอดอลก็ นั่นแหละครับ ก็แห่กันไปเต็ม YouTube นะครับ คือถ้าเทียบอ่าคนดูในในเพจใน Facebook เนี่ยกับใน YouTube เนี่ยแน่นอน เอฟ ซี สาวน้อยใน YouTube เนี่ย เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับแทบจะยึด YouTube เลยก็ได้นะครับเหมือนหมอลำไอดอลปีที่แล้วครับ เอฟ ซี วงวงอื่นๆเนี่ยเขาก็สิไปร่วมกันอยู่ใน Facebook เนาะนะครับแต่ว่าใน YouTube เนี่ยสิมีแต่ เอฟ ซี สาวน้อยแบบเต็มเลยพี่น้องเป็นหมื่นเป็นหมื่นก็คือมี นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เอฟ ซี สาวน้อยครับไปเบิ่งจากคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะ สำหรับเมื่อวานนี่ก็คือรายการตีสิบนะรายการตีสิบอันนี้บอสโจเพิ่นก็ถ่ายเสร็จไปแล้วกับบ่รู้ว่าเพิ่นก็บ่ได้ชี้แจงหรือแจ้งอีหยังเนาะว่ามันจะออกรายการเอ้ยออกอากาศมื้อใดนะครับ ออกอากาศ วันที่เท่าไหร่ เดือนไหนอันนี้ยังบ่ทราบนะครับต้องรอฟังจากบอสโจหรือเฮาก็ลองไปติดตามทางเพจรายการเบิ่ง นะครับหรือว่าผู้ใดฮู้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมนำแน่นะครับหรือผมอาจจะตกข่าวส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับเพราะว่าผมก็งานหลายครับเมื่อวานทำงานทั้งวันไม่ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ดูคลิปแบบเต็มๆนะครับทำมาผมเห็นเรื่อยๆเพราะทั้งมื้อเห็นเรื่อยๆครับแต่ผมบ่ได้มีเวลาเบิ่งแบบจนจบคลิปนะครับผมก็บ่รู้ว่าในคลิปที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดออกมาในมื้อวานนี่นะฮะ มันมีรายละเอียดตรงวันออกอากาศหรือเปล่านะครับผมก็ยังบ่ทราบถ้าผู้ใดทราบก็ บอกผมมานำครับในคอมเมนต์จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ <laughs> เนาะ ผมฟันธงเลยครับว่ารายการตีสิบเนี่ยนะครับออกอากาศวันไหนติดมาแรงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับฟันธง ยังไงก็ติดมาแรงครับนะไม่มีรายการไหนที่ไม่ติดมาแรง นะครับที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปออกนะ อ่าและการันตียอดวิวไม่ต่ำกว่า ห้าแสน แน่นอน ผมให้ถึงล้านนะครับ ผมให้ถึงล้านวิวครับ ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับไม่ถึงหนึ่งเดือนฮอดล้านแน่นอน อ่าเผลอๆครึ่งเดือนเนี่ยถึงล้าน และ หลังจากที่ ถ่ายรายการเสร็จนะครับก็ได้ยินข่าวว่ามี เอฟ ซี บุกนะ เอฟ ซี บุกไปขอถ่ายรูปลูกสาว อยู่ในสตูเลย นะครับอยู่ในหม่องถ่ายทำเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพประทับใจอีกภาพหนึ่งเนาะนะครับเห็นไหมครับลูกสาวไปอยู่ไสก็มีแต่ เอฟ ซี นะครับมีแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็น่าจะเป็น เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี พ่อที่อยู่ในบ้านฮักนะผมก็เห็นเพิ่นลงรูปเพิ่นอยู่นะครับที่ไปขอถ่ายรูปกับลูกสาวนะครับน่าจะอยู่ในบ้านฮักผมก็จำไม่ได้ว่าบ้านฮักหลังใดนะบางแรงเนี่ยผมก็ อ่าเมื่อวานเนี่ยผมก็เบิ่งอยู่ครับเห็นเห็นเห็นภาพอยู่ด้วยกันว่าเป็นคนไหนนะครับที่ไปขอถ่ายรูปกับลูกสาวผมเห็นอยู่ครับอ่าก็ต้องแสดงความยินดีกับพ่อฮักที่เข้าไปขอถ่ายรูปกับลูกสาวนะครับได้พ่อลูกสาวโอ้อิจฉาดิ นะครับ ผมก็อยู่กรุงเทพแล้วบ่มีเวลาไปหาลูกสาวหรอกครับไม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เนาะนะครับนอกจากนั้นแล้วจบรายการเสร็จปั๊บ พี่นิกกี้ครับเพิ่นมาเฮ็ดคลิปครับบอสโจก็โพสต์แจ้งครับว่า มีรายการเข้ามาเพิ่มครับงานเข้ารัวๆครับพี่น้อง งานเข้ารัวๆงานเข้ายังไงครับงานถ่ายรายการทีวีอีกแล้วครับแต่คราวนี้มันไม่ได้เป็นการบันทึกเทปครับเป็นการ เป็นรายการสดครับคุยแซบโชว์ครับ เออเป็นรายการสดคุยแซบโชว์นะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเวลาผมไม่แน่ใจเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ตามที่บอสโจโพสต์นะครับเวลาก็น่าจะประมาณสักบ่ายโมงหรือเปล่า นะครับน่าจะบ่ายโมง นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเวลาน่าจะประมาณบ่ายโมงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไม่ใช่ละ โอ้บอสโจเพิ่นโพสต์หลายในแต่ละมือนี่ <laughs> โอเคครับนะนี่ครับมาอีกรายการนะครับคือวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานี้นะครับที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวลูกสาวกับบอสโจก็ต้องได้ แว่น ลงมากรุงเทพอีกตามเคยครับนะพ่อเอกก็ต้องได้พาลูกสาวมาอีกแล้วนะครับขึ้นขึ้นลงลงไว้นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ เป็นรายการคุยแซบโชว์ซึ่งรายการนี้นะครับลูกสาวเคยไปออกมาแล้วอย่างที่บอกนะครับเคยไปออกมาแล้ววิวกับปังอีกแล้วเพราะนั้นมันบ่แปลกที่เขาจะมาติดต่อและให้ไปออกรายการอีกรอบนึงครับเพราะอุ๋งอิ๋งอยู่ในกระแสตลอดเวลาครับ อยู่ในกระแสของทั้งสื่อตลอด ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียลหรือ YouTube Facebook TikTok อย่างต่างๆอุ๋งอิ๋งอยู่ในกระแสตลอดเวลาตั้งแต่เข้า เข้ามาเป็นศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ นอกจากจะเป็นทั้ง โซเชียลแล้วกระแสทั้งโซเชียลดีๆแล้ว กระแสอุ๋งอิ๋งในทางทีวีเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ตลอด อย่างเช่นช่องไทยรัฐก็เอาอุ๋งอิ๋งไปออกข่าวทำข่าวแทบจะทุกเดือนพี่น้อง นะอมรินทร์เอ่ยอย่างเอ่ยล่าสุดนะครับ เอ็มคอตก็คือช่องเก่าครับ กับมาเฮ็ดสกู๊ปเกี่ยวกับหมอลำหมอลำก็เป็นคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับมาขอสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งอีกนะครับนะถ้าผู้ใดได้เบิ่งเนาะนะครับสกู๊ปหมอลำเบิ่งหมอลำมานะนะครับของช่องเก่าที่พากันแชร์กันอยู่นะครับ แล้วก็นะครับเนี่ยฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยเป็นคุยแซบโชว์เห็นบอกว่าเป็นรายการสดนะครับรายการสดๆวสันบอสโจว่าเวลาบ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีเนาะนะครับก็ต้องรอติดตามครับไม่แน่ใจมันเป็นวันมันเป็นวันอย่างเนาะยิบวันที่ยี่สิบเจ็ดวัน วันอังคารบ่ครับ น่าจะเป็นวันอังคารบ่วันอังคารกับวันพุธนะผมก็บ่แน่ใจเนาะนะครับ นะก็ต้องรอติดตามเบิ่งครับนะ ประมาณนี้ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีคลิป คลิปนี้ก็ ก็มีเรื่องมาเว้าจากันเพียงเท่านี้เนาะมาบอกกล่าวกันไว้ รอติดตามครับรอติดตาม น่าจะมีอะไรดีๆให้เราได้ชมแน่นอนนะครับและกล่าววันพฤหัสนี่อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมอีหยังครับสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับสาวน้อยเดอะซีรีส์มีลูกสาวพร้อมเด้พี่น้องอ่ามีลูกสาวพร้อมครับนี่แหละ ล้อปังครับ อี พี แรกนะครับติดมาแรงไปแล้วนะครับติดมาแรงไปแล้ว อี พี ที่สองมีลูกสาวเอาให้มันติดหนึ่งมาแรงพี่น้อง นะเอาให้มันติดหนึ่งมาแรงเบิ่งด้วยนะครับให้เขารู้ว่าพลัง เอฟ ซี ลูกสาวเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน นะครับการติดมาแรงมันบ่แม่นติดง่ายๆครับพี่น้องมันบ่ได้ติดง่ายๆครับนะเพราะฉะนั้น ลองเบิ่งครับหนึ่งมาแรงสิมาบ่นะครับอย่าให้น้อยหน้า อย่าให้ระบบอุ๋งอิ๋งต้องน้อยหน้าครับอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้พ้อกันคลิป หน้าครับมีอหย่างดีๆผมก็สิมาเว้าให้ฟังอีก ครั้งหนึ่งนะครับไว้รอติดตามกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์นะครับอยากให้ผมปรับปรุงอีหยังตรงไหนก็บอกกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ